การเดินทางนั้นอาจเป็นการตอบสนองความต้องการภายในบางอย่าง ที่คนคนนั้นอยากจะค้นหา หรือมีความสนใจใคร่รู้ เช่นเดียวกับการเดินทางสู่พนมรุ้งในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการเดินทางมาสู่พนมรุ้งเป็นครั้งที่สองของผมครับ การเดินทางมายังพนมรุ้งครั้งแรกของผมในปี 2560 นั้น หากปราศจากบุคคลผู้หนึ่ง ผมก็ไม่สามารถมาถึงพนมรุ้งได้ครับ หลังจากเดินทางมาพนมรุ้งในครั้งนั้น เราตกลงสัญญากันว่าจะเดินทางไปยังเสียมเรียบเพื่อชมปราสาทนครวัด แต่เหตุการณ์ก็ผันแปรไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ครับ แม้จะตระเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วก็ตาม แต่แล้วจิ๊กซอว์บางอย่างก็มาต่อเชื่อมเมื่อปี 2563 ผมได้เดินทางไปยังนครวัดตามที่ตั้งใจเอาไว้ บางสิ่งบางอย่างที่นครวัดได้จุดประกายความต้องการให้ผมต้องย้อนกลับมายังพนมรุ้งอีกครั้งหนึ่ง ในปีนี้ พ.ศ. 2564 ครับ ความมหัศจรรย์ของพนมรุ้งก็คือ ในทุกๆปี พระอาทิตย์จะขึ้นและตกตรงทุกช่องประตู เป็นจำนวน 4 ครั้งในรอบปีหนึ่งๆครับ แต่ที่พิเศษกว่านั้น ก็คือพลังแห่งความศรัทธาและความเชื่อของคนในยุคโบราณ นครวัดทำให้ผมรู้จักพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง จากการศึกษาค้นคว้าทำให้ผมทราบว่าพระราชธิดาของพระองค์นั้นมีราชบุตรซึ่งมีพระนามว่านเรนทราทิต นั่นย่อมหมายความว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่สองผู้สร้างนครวัดนั้น ย่อมมีสายสัมพันธ์อยู่กับเมืองพนมรุ้งแห่งนี้ และขณะเดียวกัน พระเจ้านเรนทราทิตผู้ปกครองดินแดนอันเป็นพนมรุ้งนี้ ก็คือพระราชนัดดาของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองนั่นเอง จากศิลาจารึกที่พนมรุ้ง ทำให้เราทราบว่า พระเจ้านเรนทราทิต เป็นขุนศึกคนสำคัญของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง และเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาปกครองที่พนมรุ้ง พระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่มีความปรีชาสามารถ และในบั้นปลายพระชนชีพ พระองค์ได้สละเพศ บำเพ็ญโยคาวจร เป็นโยคีอยู่ณพนมรุ้งแห่งนี้ครับ ใน3 ทศวรรษที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าหลายคนคงจำเหตุการณ์ทวงคืนทัพหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ จากสหรัฐอเมริกาได้ และปัจจุบัน ทัพหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ได้กลับคืนมาสู่ประเทศไทย เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคนครับ การเดินทางมายังพนมรุ้ง ทำให้จิ๊กซอว์บางอย่างในจิตใจผม เริ่มที่จะเป็นรูปร่างขึ้นมา นั่นก็คือ การที่ได้รู้ว่า พนมรุ้งแห่งนี้ มีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์อยู่กับนครวัด โดยมีพระเจ้านเรนทราทิต เป็นจิ๊กซอว์สำคัญครับ ที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างสองราชอาณาจักร คือยโสธรปุระและพนมรุ้ง ปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้เป็นเทวสถานครับ ส่วนเมืองโบราณนั้น อาจจะตั้งอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากพนมรุ้งแห่งนี้ครับ เทวสถานแห่งนี้ เป็นเทวสถานที่เกี่ยวเนื่องกับการนับถือทางไสยวนิกาย หรือนับถือพระศิวะเป็นใหญ่ การได้เดินทางมาสัมผัสโบราณสถานแห่งนี้ ทำให้ผมเข้าใจว่าผู้คนในยุคโบราณนั้นมีความเคารพนับถือต่อธรรมชาติผู้ให้กำเนิด ซึ่งนั่นหมายถึงวิถีชีวิตของผู้คนในยุค 900 ปีที่ผ่านมา ที่อิงอาศัยอยู่กับการเกษตรและการเลี้ยงปศุสัตว์
อืม ใช่
พระศิวะ จึงมีนัยยะเป็น3ประการครับ ประการที่1ย่อมเกี่ยวเนื่องอยู่กับการปกครองในลัทธิเทวราชา ประการที่2ย่อมหมายถึงเทวะผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์ แต่นัยยะที่3นั้นคือเป็นเทพแห่งองค์กำเนิดทางธรรมชาตินั่นเองครับ ซึ่งผู้คนในยุคโบราณเคารพนับถือธรรมชาติ ผู้ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่ง และเฉกเช่นเดียวกัน หากผู้คนในยุคปัจจุบันนี้ให้ความเคารพต่อธรรมชาติ ไม่เบียดเบียนทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติย่อมไม่ทำลายล้างมนุษยชาติเช่นเดียวกันครับ